อย่าลืมกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ ขอตั้งชื่อว่าดอกมีทรัพย์นะคะ เป็นอีกหนึ่งแบบที่ต่อยอดจากแบบก่อนหน้าหน้านี้นะคะ นี่นะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้ นี่นะคะ แล้วก็จะเพิ่มตัวขอบด้านนอกเข้ามานะคะ อ่า ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้ก็เป็นริบบิ้นตาโบแดงตัวนี้นะคะ เป็นริบบิ้นกากเพชรเบอร์สองค่ะ นี่นะคะ ฝั่งด้านหนึ่งก็จะเป็นสีสีเป็นกากเพชรนะคะ อีกฝั่งด้านหนึ่งก็เป็นเงินเงินเงาเงาแบบนี้นะคะ อ่า จากนั้นเราก็มาตัดริบบิ้นนะคะ สี่เส้นนะคะ ความยาวที่เราตัดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบห้า เซนติเมตรนะคะ นี่นะคะ ตัดให้ปลายแหลมทั้งสองฝั่งเลยนะคะ จากนั้นเราก็จับปลายริบบิ้นทั้งสี่เส้นนะคะ ให้มันเสมอกัน นี่นะคะ แล้วพับทบพับเข้าค่ะ พับทบพับเข้าประมาณ สิบ เซนติเมตรนะคะ จากตรงนี้ จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ สิบ เซนติเมตรนะคะ พับพับบีบบีบให้เป็นรอยพับเลยนะคะ อ่า แล้วแยกออกมาก่อน สองเส้นนะคะ อ่า เราจะเอาฝั่งทางด้านสั้นไว้ด้านบนนะคะ ทุกๆเส้นเลยนะคะ เอาฝั่งด้านสั้นขึ้นไว้ด้านบน นี่นะคะ เส้นฝั่งซ้ายมือเส้นที่หนึ่ง ฝั่งขวามือเส้นที่สองนะคะ เอาเส้นที่สองมาคล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ นี่ได้แบบนี้ ต่อมาเส้นที่สามค่ะ เส้นที่สามก็เอามาคล้องเส้นที่สองแบบนี้ คล้องไปแบบนี้นะคะ นี่ด้านสั้นอยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่สี่ เอาปลายฝั่งด้านสั้นสอดเข้ารูเส้นที่หนึ่งนะคะ แบบนี้ แล้วพลิกกลับด้านมาค่ะ เอาปลายฝั่งทางด้านยาวนะคะ มาสอดเข้ารูเส้นที่หนึ่งนะคะ นี่ อ่า พลิกกลับมาเหมือนเดิม นี่นะคะ มันก็จะคล้องกัน ก็คือจะคล้องเส้นที่สามแล้วปลายทั้งสั้นทั้งยาวก็จะไปอยู่ในรูเส้นที่หนึ่งนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ดึงให้มันล็อกให้มันแน่นเลยนะคะ อ่า จากนั้นก็มาใส่เหรียญเลยค่ะ แล้วพับปิดเหรียญนะคะ พับมาแบบนี้ เส้นที่สองก็พับทับมาแบบนี้ เส้นที่สามทับไปแบบนี้ เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามแล้วก็สอดเข้ารูเส้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง ดึง ดึงบีบบีบให้แน่นนะคะ นี่จะได้แบบนี้ กลับด้านมาค่ะ มาเอาเส้นสั้นฝั่งขวามือสอดเก็บอีกรอบนะคะ ก็โดยการสอดเข้ารูตรงกลางตรงนี้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ สอดเก็บ สอด อ่า นี่นะคะ สอดให้ครบทั้งสี่มุมสี่เส้นนะคะ คือเส้นฝั่งสั้นขวามือนะ ทั้งสี่มุมเลยนะคะ อ่า ดึงดึงบีบบีบให้แน่นเลยนะคะ อ่า ก็จะได้แบบนี้ จากนั้นก็กลับด้านมาค่ะ เริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้หนึ่งเส้นนะคะ หนึ่งมุมหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็รวบเส้นที่ยังไม่ใช้เก็บไปก่อน นี่นะคะ จับพับไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็โค้งริบบิ้นอ้อมมาแบบนี้ นี่นะคะ โค้งมาแบบนี้ จากนั้นเราก็นี่ค่ะ เอาปลายมาสอดเข้ารูตรงกลาง โดยคว่ำด้านเงินลง แล้วเอาด้านกากเพชรสีสีขึ้น ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกด้านข้างนะคะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ เห็นไหมคะ เอากากเพชรสีสีขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วก็ดึง นี่ วิธีทำทำเหมือนดอกพิกุลเลยนะคะ ตัวตรงนี้นะคะ ทำเหมือนดอกพิกุลเลย อ่า มุมต่อมา เหมือนเดิมค่ะ พับไปด้านหลัง จับริบบิ้นโค้งกลับมาแบบนี้ จากนั้นเอาปลายเนี่ยค่ะ คว่ำด้านเงินลง หงาย อ่า ใหม่ นี่นะคะ คว่ำด้านเงินลง หงายด้านสีสีขึ้นนะคะ แล้วสอดเข้ารูตรงกลาง ปลายมันจะโผล่ออกตรงด้านข้างอย่างนี้นะคะ เราก็ดึงค่ะ นี่ได้แล้วสองมุมนะคะ อ่า แล้วก็ทำให้มันครบทั้งสี่มุมนะคะ ถ้าใครทำไม่ทันดูไม่ทันก็กดหยุดกดย้อนกลับไปดูได้นะคะ นี่นะคะ ทำครบทั้งสี่มุมแล้วได้หน้าตาแบบนี้ จากนั้นเราก็มาพับมุมต่อมา นี่นะคะ คือเส้นยาวตัวนี้นะคะ ก็คือพับไปด้านหลังแบบนี้ พับไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็พับมาด้านหน้าแบบนี้ ให้มันเป็นเนี่ยค่ะ มุมแหลมสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะเนี่ย แล้วก็ค่อยๆเลื่อนปลายริบบิ้นขึ้นมานะคะ ค่อยเลื่อนขึ้นมา เอามาสอดเข้ารูตรงกลางตรงนี้ โดยคว่ำหน้าตัวสีสีลงแล้วก็เอาด้านเงินเงินขึ้นนะคะ นี่นะคะ ถ้าสอดยากหน่อยก็ใช้ที่คีบช่วยสอดนะคะ อ่า มันก็จะไปโผล่ออกตรงด้านหลังนะคะ ด้านหลังด้านข้างนี้นะคะ อันนี้ไม่ออกไปดึงออกมา ก็คือริบบิ้นมันจะค่อนข้างอ่อนนะคะ มันจะสอดยากนิดนึงนะคะ นี่โผล่มาแล้วเราก็ค่อยๆจับกลีบแล้วก็ค่อยดึงนะคะ จับกลีบไปด้วยดึงไปด้วยนะคะ นี่จะได้แบบนี้นะคะ อ่า มุมต่อมามุมที่สองนะคะ พับเหมือนเมื่อกี้ค่ะ คือพับไปด้านหลังนะคะ พับไปด้านหลัง พับกลับมาด้านหน้า นี่ให้ได้มุมแบบนี้เป็นสามเหลี่ยมแหลมๆแบบนี้ จากนั้นค่อยเลื่อน เลื่อนมาที่ปลายริบบิ้นนะคะ แล้วสอดเข้ารูตรงกลาง นี่นะคะ โดยเอาด้านสีสีคว่ำลง เอาด้านเงินเงินหงายขึ้นแบบนี้ ให้ปลายริบบิ้นโผล่ออกด้านข้างนะคะ นี่สอดยากก็ใช้ที่คีบช่วยนะคะ อ่า ปลายโผล่ออกด้านข้างตรงนี้ เราก็ค่อยๆดึงแล้วก็ค่อยจัดกลีบมันนะคะ นี่จะได้แล้วสองมุมนะคะ มาอีกสองมุมก็พับเหมือนเดิมนะคะ ให้มันครบทั้งสี่มุมเลยนะคะอ่า ทำครบทั้งสี่มุมจะได้หน้าตาอย่างนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาตัด อ่า เส้นเนี่ยค่ะ เส้นฝั่งสั้นเนี่ย ตรงนี้ก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ จะเหลือไว้แค่เส้นยาวเนาะ อ่านี่นะคะ ต่อมาเราก็จะมาเริ่มพับตัวขอบกันแล้วนะคะ นี่นะคะ จับริบบิ้น พับมาด้านหน้า อย่างนี้นะคะ แล้วพับกลับไปด้านหลังแบบนี้ ได้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ พลิกกลับด้านมา แล้วเลื่อนปลายริบบิ้นมาสอดเข้ารูตรงนี้ค่ะ รูด้านข้างตรงนี้นะคะ เนี่ย นี่นะคะ สอดเข้าไป ปลายจะโผล่ออกตรงกลางพอดีนะคะ แล้วก็ดึงแล้วก็จัดกลีบนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมมันจะครอบไปแบบนี้ อ่า มุมที่สองเหมือนเดิมค่ะ พับมาด้านหน้า พับไปด้านหลัง ให้ได้เป็นมุมแบบนี้ แล้วกลับด้านไปค่ะ เอาปลายริบบิ้นไปสอดเข้ารูด้านข้าง นี่นะคะ นี่ปลายก็จะโผล่ออกตรงกลาง แล้วก็ดึงค่ะ ดึงจัดให้เข้าที่ นี่ได้แบบนี้ กลับด้านมาก็ได้แบบนี้นะคะ อ่า ทำอีกสองมุมที่เหลือนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้มันครบทั้งสี่มุมนะคะ ถ้าทำไม่ทันก็กดหยุดกดย้อนกลับได้นะคะนี่ค่ะ ครบสี่มุมแล้ว ได้แบบนี้ แล้วก็พลิกกลับด้านมาเลยค่ะ มาทางด้านหลังนะคะ เราจะมาสอดล็อกให้มันแน่นนะคะ ดึงเส้นฝั่งขวามือลง เอาเส้นฝั่งซ้ายมาทางฝั่งขวา แล้วบิดพับเข้าไปด้านหลังนะคะ สอด ค่อยเลื่อนปลายมาสอดเข้ารูตรงกลาง นี่นะคะ สอดยากใช้ตัวคีบที่หนีบอะไรก็ได้ค่ะ มาช่วยหนีบช่วยยัดดันเข้าไปนะคะ นี่มันก็จะโผล่ออกตรงนี้นะคะ คือมันจะติดตัวขอบตรงเนี้ย เราต้องแงะมันขึ้นด้วยนะคะ เนี่ยแงะขึ้นมาแล้วก็ดึงมันออกมา นี่นะคะ ได้แบบนี้ แล้วก็ดึง อ่า นี่นะคะ มันก็จะได้เป็นมุมสามมุมอย่างนี้ แล้วก็ดึงเส้นฝั่งขวามือลงมา เอาเส้นฝั่งซ้ายมา บิดพับไปด้านในแบบนี้ แล้วสอดเข้ารูตรงกลาง นี่นะคะ ไปแงะเอาออกมา นี่ปลายมันโผล่ตรงนี้ แล้วก็ดึงค่ะ อ่า นี่นะคะ ได้สองมุมแล้ว อีกสองมุมก็พับเหมือนเดิมค่ะ ให้มันครบทั้งสี่มุมค่ะ นี่ค่ะ สอดเก็บหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็กลับด้านมาค่ะ ทีนี้เราก็มาตัดส่วนที่เกินๆตรงนี้ทิ้งได้เลยนะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ก็ค่อยๆตัดด้วยนะคะ ระวังโดนเส้นด้านล่างด้วยนะคะ อ่า แล้วก็จัดให้เข้าที่เลยนะคะ ค่อยๆจัดให้สวยงามนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหรียญโปรยทาน ดอกมีทรัพย์นะคะ ด้านหน้าก็หน้าตาประมาณนี้ ด้านหลังก็แบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวจะให้ดูอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือเนี่ยเราเอามาประดับลูกปัดเพิ่มนะคะ ให้ดูมีสีสันขึ้นมานะคะ ก็วิธีแปะก็คือใช้กาวร้อนหรือว่าเป็นกาวแบบกาวร้อนแบบหลอดนะคะ ใช้หยอดแล้วก็เอามาแปะนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เห็นไหมชิ้นงานก็จะดูโดดเด่นขึ้นมาอีกนะคะ ก็ไปลองทำลองพับดูนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจหรืองงๆอะไรยังไงก็กดหยุดกดย้อนกลับได้นะคะ หรือจะแนะนำคอมเมนต์สอบถามอะไรก็ใต้คลิปวิดีโอเลยนะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวจะเปิดแสงไฟแสงแฟลชให้ดูนะคะ ถึงความวิ้งของริบบิ้นตัวนี้นะคะ น่ะ นี่นะคะ เมื่อเปิดแสงไฟกระทบแล้วก็จะวิ้งวิ้งแบบนี้เลยนะคะ ก็สวยเลยอะค่ะ กระทบแสงแล้วสวยเลยนะคะ อ่า ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็จะพยายามลงคลิปให้ชมเรื่อยๆนะคะ อาทิตย์ละครั้งสองครั้งนะคะ ก็วันนี้ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ